แดง ทหารบกผลัดที่สองมณฑลทหารบกที่สามสิบเอ็ด ต่อไปบ้านแก่งครับผมตำบลบ้านแก่ง บ้านแก่งครับบ้านแก่งมาตรงนี้เลยครับ
เป็นทหารใหม่เนี่ยเข้าไป ตั้งแต่วันแรกเนี่ยผู้ปกครองเนี่ยสามารถไปดูได้ดูตามดูโรงนอนดูที่นอนทหารเนี่ยมันเป็นยังไง
ตำบลต่อไปนะครับตำบล ตะเคียนเลื่อนนะครับตำบลตะเคียนเลื่อน สามศูนย์แปดนายนิมิกรนัดดาพงศ์ สามหนึ่งสองนายเมธาสิงห์หวานสามเก้าห้านายประกาศิษย์เปี่ยมวัชระ
น้องทหารกองเกินนะครับได้เข้ามารับการตรวจเลือกในวันนี้จำนวนทั้งสิ้น ห้าร้อยแปดสิบหก คนนะครับ
ใบ รับรองผลการตรวจเลือกสดสี่สิบสามที่น้องๆจะได้รับในวันนี้ถือว่าเป็นเอกสารของทางราชการนะครับ ขอให้น้องๆรักษาให้ดี
ตั้ม แดง แดง ทหารบกผลัดที่สองหน่วยกล้วยพระธาตุสมุทร ตั้ม ตั้ม
สองเก้าตำบลนาเมืองเลี้ยวเมือง
แดง ตั้ม ตั้ม ตั้ม